ก็บ่ได้คิดได้ว่าสิย้ายมาคือเก่าเนาะ
สิบ่ได้ย้ายแล้วดีใจแบบโล่งแล้วในอกนี่นะ
กลับมาอ่าห้องมรสุม เพราะว่าเพิ่นย้ายไปวานนี้ก็คือแบบขาดออกซิเนาะ
แม่นเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็แบบยังบ่ดีขึ้นหลายหั้นนะแบบยังอันนั้นอยู่หั้นนะ
ก็เลยว่า แม่น หันใจบ่ออกนำพี่น้องเอ้ยเอาวานนี้เพิ่นย้ายมาพี่จักโมงซะวานนี้
ชูมือน้อยนึงชูมือวิทย์น้อยนึงก็ง่าย
อืม เฮาเมื่อน้อยเดียวแล้วก็ย้ายกลับมาคืนคือเก่าบ่อืม
ไปแล้ว
มาวิทย์หน่อยเดียวหนึ่งเนาะเราคิดว่าสิโดนซะดอก
โดย เพราะว่าตอนนั้นเราก็ช่วยเพิ่นขนเครื่องขนหยังเนาะ
แม่น
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อโดยมาพบพ้อกับน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องเนาะพบพ้อมื้อนี้ก็อยู่ห้องหมอคือเก่าพี่น้องเอ้ยโดยมื้อนี้ก็มากับผู้วงสองคนเนาะโดยมื้อนี้ก็มาตอนสวยๆหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยโอ้ยจั่งใดเนาะว่านี่ก็รู้สึกดีใจขึ้นหลายเติบพี่น้องเอ้ยคิดว่าย้ายออกมาแล้วก็สิได้กลับบ้านได้พี่น้องอ่าสุดท้ายก็กลับคืนมาคือเก่าเนาะ เพราะว่าน้องเพิ่นน่ะขาดออกซิแล้วก็ยังบ่ทันดีคักหั้นแหละ แต่ท่านหมอเพิ่นเว้าว่าย้านน้องเพิ่นติดเชื้อเนาะก็เลยแบบว่า มันเป็นห้องรวมหลายหั้นนะเพิ่นก็เลยให้ย้ายออกเป็นไปนอกพี่น้องเอ้ยบัดสุดท้ายเพราะว่าน้องเพิ่นขาดออกซิแล้วก็อาจจะเมื่อยนี่แหละ ก็เลยย้ายกลับคืนมาอีกจักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะโดยเอาสบายดีเด้อผู้วงเด้อ
สบายดี
โดยมานำกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาทุกมื้อเนาะเพราะว่าเพิ่นก็บ่มีหมู่มานำขับรถบ่บ่เก่งหั้นนะเป็นอยู่แต่ว่าบ่แข็งเนาะในเมืองอันนี้เพิ่นก็สิบ่กล้าขับเข้ามา เดี๋ยวน้องราตรีก็สิอ่าจักหน่อยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะสิเข้าไปเยี่ยมทางน้องเพิ่นก็บ่รู้ว่าอาการคืนนี้ทางน้องเพิ่นเป็นจั่งใดก็ต้องถามแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยกับพ่อเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นก็อยู่นำกันทั้งคืนพี่น้องเอ้ยสองผัวเมียเพิ่นเนาะโดย โดยพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็เข้ามาเยี่ยมน้องเพิ่นสบายดีเด้อสะทองเด้อ
อืม
โดย เพราะว่าน้องเพิ่นบ่อยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
สบายดีแม่
อืม
โดยพี่น้องเขามาเบิ่งน้องเพิ่นจักเล็กจักน้อย
เพราะว่าท่านอยู่ผู้เดียวบ่ได้เนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นอันย้านพี่น้องเอ้ยเวลาหมอมาหั้นนะป้อนป้อนข้าวอยู่บ่ยามเช้านี่
กินผักกินบง
หมอ
กินบ่วงเดียว
อืม
อืม กินอยู่ กินข้าวอันหมูหยองกับอันหยังเกาะข้าวต้มแม่นบ่
เปียกเปียกข้าว
ข้าวเปียกข้าว
เฮ็ดหยังเด้เนาะจับปากอยู่
อืม
มักอมมือเด้อค่ะ <laughs> เพิ่นมีคนอยู่นำเพิ่นก็แบบรู้สึกดีขึ้นอยู่เดะเนาะ
แม่น
ถ้าแม่เพิ่นออกไปนอกนี่เพิ่นไห้หาพี่น้องเอ้ยอยู่ผู้เดียวบ่ได้ อืมทางลุงวงไปไสซะมื้อนี้คือบ่เห็น
นอนพักผ่อนอยู่เนาะอันได้เราเราเมื่อย
เราอยู่นอก
อืมเมื่อคืนนี้บ่ได้นอนเนาะเอาวานนี้เพิ่นย้ายมาพี้จักโมงซะวานนี้
ชูมือน้อยนึงชูมือวิทย์น้อยนึงก็ง่าย
อืม เราเมือหน่อยเดียวแล้วก็ย้ายกลับมาคืนคือเก่าบ่อืม
ไปแล้ว
มาวิทย์หน่อยเดียวหนึ่งเนาะเราคิดว่าสิโดนซะดอก
โดย เพราะว่าตอนนั้นเราก็ช่วยเพิ่นขนเครื่องขนหยังเนาะ
แม่น
ก็บ่คิดว่าสิได้กลับมาเลยนะ
มันนั่น มันเมื่อย
เพราะว่าเพิ่นขาดออกซิแม่นบ่วานนี้นะ
ทั้งเมื่อยทั้งขาดออกซิแม่นบ่
โดยสิว่าจั่งใดพี่น้องเนาะตอนแรกก็ท่านหมอเพิ่นก็บ่ได้อยากให้ย้ายออกดอก แต่ว่า
เนี่ยเนี่ยก็มีอ้อว่าหัน
ย้านมันติดเชื้อบ่
อืม
ติดเชื้อหั้นแหละเนาะอยู่ก็อยู่นำหมู่หลายคนเด็กน้อยอืมอาการน้องเพิ่นก็มีถ้าว่ามานี่ได้ได้ใช้ออกซิแล้วก็ถือว่าไคแหน่เนาะ
แม่น
แบบว่าช่วยหายใจ <laughs>
ยังบ่แบบบ่อั่นแข็งแรงยังบ่เซาดีหั้นแหละ
ย ยามเมื่อยยามเมื่อยแล้วก็อาศัย
โดยแต่ว่าเพิ่นบ่เมื่อยก็เพิ่นบ่ได้ใส่ให้ติเนาะ
อืม
อันไปวานนี้น่ะเพิ่นเมื่อยบ่หรือว่าจั่งใดไปไปฮอดพู้นแล้วนะ
อืม
อืม
มามื้อนี้ก็อิหยังแพมเพิร์สเบิดบ่แม่
เบิดแล้วบ่
บ่มีแพมเพิร์สเปลี่ยนไปถามเขา
มันเบิดแล้ว
ถามเขาอยู่นอกก็แบบมันเบิดแล้วว่ะ
อ๋อมันเบิดแล้วมีแต่เอาไปซื้อทางนอก
ถ้าเขาเอามาใหม่พู้นแหละ
เอาไปให้ไปซื้อทั้งคุณไม่จะไป
อืมโดย
ไปแล้วพรุ่งนี้ไปถามมา
อือ
อยู่ไสเราไปซื้อให้ก็ได้
แม่เพิ่นอยู่นำ
ผู้ใดฟังทางทางนั้นเลยน้องทะน้องได้
แม่อยู่นำแล้ว
นางนางหมอ
บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะเบิ่งแหน่ <laughs> อืมเพิ่นหนาวบ่เจ้าคือตุ้มผ้าห่มให้
หนาวเด้อากาศหนาวเด้ติ
อ๋ออากาศอยู่นี่เนาะ
พอตื่นมามื้อเช้านี้ยังหนาวหนาว
โดย <laughs> เพิ่นได้ใส่อันออกซิเนาะก็บ่เมื่อยปานใดแล้วเบิ่งหน้าตาคือชื่นแท้แต่ป้อนข้าวเพิ่นน่ะกินข้าวหลายอยู่บ่
บ่ง
กินบ่วงเดียวอืม
ถ้าว่ากินได้ส่ำนี้ก็โอเคดีกว่าแบบบ่กินเลย
โดย
เนาะ
เพราะว่าเพิ่นหนาวพี่น้องเอ้ยคือจับแต่ปากแท้
ยังเพิ่นจีกโซบก่อนนะ
อืมเพิ่นรู้สึกเพิ่นแบบว่าดีขึ้นหั้นนะ <laughs> ดีขึ้นแหน่แหละอันหานั่นติคือได้ยินเจ้าเว้าว่าเพิ่นอยากกินหยังเกาะเพิ่นเว้านำเจ้านะ
เฮ็ดกิน
อยากกินปลาทูอยากกินชิ้นแห้ง
อยากกินปลาทูอยากกินซี้นแห้งอืม
ว่าออกก็แม่ยังสิซื้อให้กิน
บัดออกบัดเช้านี่แฮ่งได้กินหลายเลยเนาะ
อืม
บัดเช้าเลยได้กินหลายๆโลด
ซื้อให้ก็เช้าไว้ไว้แม่สิซื้อให้กิน
จีกซบ <laughs>
ปลาทูแล้วก็ซีนแห้งปลาดุกเพิ่นถามนะ
อืม มีแต่อยากแนวอยากแนวแซ่บๆเนาะ
ยาก เออเพิ่นนั่นน่ะไม่ได้ขึ้นในกินไปยังบ่ได้ขึ้นมันมันบ่แซ่บ
อืม แบบว่าปากเราน่ะมันขมเนาะ มันสิมีแต่กลิ่นยา
มัน ขึ้นหยังกิน
โดย นี่มีรถอันนี้พร้อม รถแกดินเนาะ
โอ้มักได้
<laughs> ของมัก
อืมพูดแข่งกัน
เพิ่นอยู่ยาก
<laughs> นั่นแหละครับ
เจ็บตาบ่เอื้อยถือไปนั่งนำเลย
ยังคะ
อืม
แข่งเอาขึ้นทางข้างในครับ
เพิ่นรู้สึกโตแล้วเนาะ นอนขาขึ้นห้างเลยอันนี้ เออเบิ่งๆอ้าว
เดี๋ยวโดดเดี๋ยวอยู่พี่เด้อ
รถเอาขึ้นเทิงให้เพิ่นก็ได้ อืม
เอาไว้ไกลก็ไม่ได้ถามหาอีกหลุดมือ
อ๋อ เป็นนำเอารถลงหลุมบ่ <laughs> เพิ่นเพิ่นอยากได้รถถอกดิน ฮ้อนบ่เฮ้ยคิงเพิ่นบอกบ่
อ่อนอยู่หน่อยหนึ่ง
อืม
เมื่อคืนเมื่อคืนนี่เพิ่นเย็นเมื่อคืนนะ
อืม ตุ่มผ้าห่มให้หั้นแหละ
มาตื่นมื้อเช้ามาไปสี่โมงอยู่ฮะ
โดย เจ้าน่ะกินแล้วบ่ข้าวเช้ากินเลย ยังบ่
กินแล้ว
ได้หยังกินตอนเช้า
คิดว่ายัง
ชื่อมกเขียดห้า
อืม
ห้าพันมือสิบพันเนี่ย
โดย ซื้อหมกเขียดเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าแม่บ่อยู่นำก็ให้เด้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่ากวนเพิ่น มีคนอยู่นำหลายแล้วแบบรู้สึกดีหั้นนะเนาะ
เพิ่นก็ บางเทื่อมันก็อันนั้นแบบหลายโพดมันก็รู้สึกว่า
แบบ
แออัดแบบใดบ่รู้
เวลาหมอมานะแฮ่งอันแบบถามแฮ่งบ่ปากเนาะบ่มีไผอยู่นำพี่นะพี่น้อง
แม่น
เพิ่นย้าน อันเพิ่นแนะนำมาว่า เอฟ ซี ว่าบ่บ่ให้อันน่ะเจ้าลูบน้ำเพิ่นหลายเด้อ
อืม
ย้านว่าเพิ่นหนาวหั้นนะ อากาศก็เย็น
ยามมัน ยามฮ้อนมันก็ลูบยามบ่ได้ฮ้อนก็บ่ลูบ
โดยแนวทางหยังซะอันน่ะ
แบบบ่ให้ทาบ่ให้เจ็บท้องบ่แม่นะ
อืมถ้าท้องแว่ท้องมันนั่นน่ะท้องมันเบ่ง
อืม มีแต่ว่าอากาศร้อนอีหลีจั่งลูบให้ ลูบหลายก็เพิ่นสิหนาว เขามาเยี่ยมน้องเพิ่นทางในพี่น้องมื้อนี้ก็ตอนเช้าเนาะ
เนี่ยเนี่ยแกะยัน
<laughs> เพิ่นเพิ่นดีขึ้นแล้วอยากแกะนั่นแกะนี่
มันสิเลือดออก
โดย
ร้อนบ่หรือเป็นอะไร
พ่อเพิ่นน่ะนอนพักผ่อนพี่น้อง เพราะว่าเผาเบิดคืนเลยเนาะ
แม่น
แม่เปลี่ยนกันพี่น้องเอ้ย คืนนี้ได้นอนอยู่บ่เจ้านะ
อืมคืนนี้สี่เบิ่งสี่สามโมงค่ะ
เออ
สามโมงครึ่ง
จะนอนสามโมง
สามโมงครึ่ง มีแต่ลุงวงและเขามาเปลี่ยนเนาะ
อืม
ทั้งพ่อเพิ่นมาเปลี่ยนแทน เปลี่ยนกันสองคน
เราอันเรามาเป็นเราก็ไปนอนคืน
อืม
สามโมงครึ่ง
โดย เวลาอยู่กับพ่อนี่แฮ่งแบบเว้าเว้าเป็นเป็นเด้เนาะ เว้านั่นเว้านี่พี่น้องเอ้ยอยากกินนั่นอยากกินนี่ ถ้าว่า
อยู่กับแม่ก็เว้าอยู่เดะ
เว้าอยู่เพิ่นก็แต่ว่าข้อยกับเจ้านี่แล้วโลด
อยากอยากกิน อยากกิน <laughs> อยากกินอันนั้นอยากกินปลาทูกับอิหยัง
เซาไวๆ
กินปลาทูกินปลาดุกชิ้นแห้ง
จึงได้กินแนวแซ่บๆอืม
มันกินมันบ่มันบ่กิน
คันเช้าน่ะซื้อให้กินโลดน่ะดี
ซื้อให้กินหลายๆโลด
มาตีเนาะเว้าผิดแล้วเดะ
<laughs> โดยขอได้ให้เซาหั้นแหล้วนั่นแหละ
พี่เศร้าแล้วนะครับเนาะ
วานนี้ก็ถ้าว่าเพิ่นบ่ขาดออกซิก็อยู่ในห้องพักฟื้นก็ได้ออกแล้วเนาะอยู่ สามสี่ มื้อหมอเพิ่นว่าหั้นนะแต่ว่าน้องเพิ่นน่ะเมื่อยรู้สึกว่าเมื่อยขาดออกซิเลยเอามาคืนห้องเก่าพี่น้องเอ้ย
ไปเมียก็บอกออกวานจนตกใจ
อืม เพิ่นเหี่ยวเหี่ยวบ่ออก
เมื่ออันเน้นท้องเน้นท้องมันอ้อแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยอ้อแล้วอันกูเอิ้นนั่น <laughs> ไม่แสงนั่น
ดีใจติบัดนี้
อืม วานนี้เหี่ยวเพิ่นบ่ออกแล้วคมท้องเพิ่นแหละออกเนาะ
อืม
มื้อนี้ก็ดีอยู่ดอกดีขึ้นอยู่ <laughs> แกะศพเจ้าของเลยเพิ่นใส่แต่น้ำอันนี้จะเป็นแม่นบ่น้ำเกลือบ่
อืม
อ๋อน้ำแบบช่วยบ่ให้เพิ่นเมื่อยหั้นแหละยังแข็งแรงแม่เพิ่นออกไปนอกบ่ได้เลยเนาะ
แม่น
แบบน้องเพิ่นบ่หลับหั้นนะพี่น้องเพิ่นอยู่นำแม่ก็รู้สึกดี
เอาแกะเข้าไป
อืม
ข้อยก็มักแกะเพราะว่ามันมุดมัดเด้มันเต็มในปาก
แม่นแหละ
นี่มาแลกแต่เล็บตัดเล็บให้น้อง
มันจะเย็น ปกขึ้นอีกก็ได้ล่ะมันจั่งมันจั่งบ่เย็นเด้อ
ตัดเล็บ
บ่มี
ย้านว่าหนาว
ตัดเล็บให้มัน
เราเล็บตัดเรายังบ่มี
เล็บเพิ่นยาวถ้าว่าเซาแล้วแล้วเมือฮอดเรือนอิหยังแล้วต้องถูให้น้องเพิ่นเวลาเพิ่นนอนเพิ่นมักอมมือหั้นนะท่านหมอเพิ่นเว้าว่าพยาธิหลายเพิ่นลิ้นดินเดะ
อืม
วานนี้ทั้งพ่อเพิ่นเมือเอาหยังเกาะวานนี้คือเห็นอยู่เรือน
มือเกลือใกล้เกลือไปชังเราแล้วก็มาดูดน้ำมาดูนี่
แล้วก็ ดูดน้ำให้ซุข้อยนี่แหละ
อืมกับเอาหวานจ๊อดแม่นบ่
มันมาให้นั่น
แม่นบ่ เออเพิ่นบ่ให้ใส่
อืม
อืม
บ่แม่นแนวติเนาะ
มันมาให้กิน
โดยเพิ่นก็ให้ปัวยาอันนี้ก่อนเนาะเพราะว่าอันนั้นน่ะต้องเมือพู้นแหล้วจั่งกินได้
อืม
เมือเรือนพู้นแหละอืม ก็ น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ได้มาเยี่ยมเพิ่นคือเก่าแต่ละมื้อ
สิสิได้ออกไปแล้วเนาะบัดนี้
โดย
เขามาเยี่ยม
ย้ายกลับไปย้ายกลับมาเนาะจนเมื่อยขนเครื่องเลย <laughs> วานนี้ก็ พากันขนกลับมาอีกแล้วสองผัวเมียเนาะ
ตัวผมไม่ยังคอยนี่แหละ
เจ้าคนผู้เดียว แต่ว่าทางลุงวงน่ะต้อง
มาเผาคนนี้เลย
ไปเบิ่งเพิ่นเด้
มาเผาทางน้องเพิ่น
ภายในมื้อวานนี่แบบจุเฮาคนซอยบ่เฮาเมื่อแล้วบ่มีคนคนซอยแหละ
แม่น เอาตอนเพิ่นยันอยู่พุ่นน่ะเพิ่นบ่ได้ไห้บ่วานนี้ไห้อยู่บ่
ให้ให้มันยังมีอ่อนมัน
อืม
นั่น
มันเจ็บเนาะ
อืม
อืม
โดย น้องเพิ่นเจ็บแรงพี่น้องก็เลยแบบ อ่าไห้แหน่หั้นแหละจั่งใด จีกกระซบพี่น้องเอ้ยจั่งใด เออทางนี้ ซบแตก รู้สึกดีขึ้นเลย
เดี๋ยวไปให้มันนั่นแม่มันลอกมันไปทางนั้นละว่าเห็นไหมมันแตก
แม่นแม่นมันมันแห้งเนาะเราบ่ได้ค่อยกินน้ำกินหยัง แต่ว่ากินข้าวหาได้อยู่เนาะ
อืม
ให้กินข้าวอัน
กินได้กินได้ ได้แต่ข้าวเปียกนี่แหละกิน
กินน้ำอยู่บ่ซะ
เขามีจะมานั่น
กิน น้ำก็จักเล็กจักน้อยหั้นแหละ
แนวทาท้องพี่น้อง
โดย เซาไวๆเด้อ จั่งได้กินแนวแซ่บๆ <laughs> โดย อืม
ไปหาน้ำบ่
เราก็สิออกไปนอกแหละพี่น้องบัดนี้เพราะว่า
กินขนมกับนั้น
มีขนมก็ต้องถามท่านหมอเพิ่นก่อน
โดยก็ สิออกไปล่ะ
ถ้าว่า
เซาไวเด้อล่ะเด้อ
ถามหมอเพิ่นว่ากินได้ก็จั่งให้น้องเพิ่นกินเด้อ
อืม
เดี๋ยวเพิ่นว่าผิดเพิ่นอีกต้องถามเพิ่นหั้นนะ
แม่นต้องถามเพิ่นเพราะว่า
โดย
เราก็บ่รู้ดอก
คือกินนมมื้อนั้นแหละเนาะ
ต้องถามเพิ่นทุกอันทุกแนว
ก็ย้านว่าผิดมื้อนั้นกินนมอ่าลิตาซอยน่ะกินได้อยู่บ่
อยากให้กินเลยมันจะพอ
หั้นเดะมันแน่นท้องมันมีมัน
มันอยากแหน่นเดะเล็กแต่ซอยแม่น
ถั่วเหลืองเดะ เป็นถั่วนี่คือแน่น
ตัวนั้นก็เป็นถั่วคือกันน้ำนมหมักถั่วเด้
แม่นแม่น
ตกใจ
เดี๋ยวก็สิพากันออกไปนอกก่อนบัดนี้ก็เผาลูกก่อนเจ้าก็ได้เพิ่นยังบ่ทันหลับ ทางพ่อเพิ่นน่ะนอนพักผ่อนอยู่นอก เบิ่งคิงร้อนอยู่บ่ อืมเดะบ่ร้อนน่ะเดะ น้อยก็เซาดอกได้เมือเรือนไวๆ <laughs> บ่ได้ร้อนเนาะ ไข้บ่ขึ้น
มีผมน้อยหนึ่ง
บ่มีไข้เดะ เออพี่น้องเอ้ย จั่งใด แต่ว่าออกซิเนี่ยเพิ่นยังบ่ได้ใช้เดะเนาะ
ยามเมื่อยแล้วก็บอกเพิ่น
ถ้าว่าน้องเพิ่นบ่เมื่อยแล้วบ่ใช้บ่
อืมยามเมื่อยแล้วก็บอก
อืม โดย บ่ได้เมื่อยดอกเบิ่งอาการเพิ่นก็ถ้าว่าเมื่อยนี่เพิ่นก็สิบอกแม่เพิ่นหั้นนะพี่น้องเอ้ย บ่หลับ <laughs> อยู่นำแม่ เดี๋ยวเอื้อยออกไปนอกก่อนเด้อเดี๋ยวสิเข้ามาหาใหม่เด้อ <laughs> อืม <laughs> เป็นไดได้นอนอยู่บ่คืนนี้ <laughs> นอนบ่เว้าแล้วเนาะอันนี้นะ
บ่หลับ
อืมพากันออกมานอกก่อนพี่น้องไอ้บัดนี้ก็ทางน้องเพิ่นน่ะบ่อยู่ผู้เดียวหั้นนะ อยู่นำแม่
บ่อยู่ว่าสิเอาแม่เพิ่นออกมาถามก็คือสิบ่ได้เพราะว่า
แม่
เพิ่นก็แบบยังมีผู้อยู่นำหั้นแหละทางพ่อเพิ่นก็นอนพักผ่อน
โดย โดย แบบว่าคือว่าเพิ่นอยู่ผู้เดียวนี่บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยแบบว่าบ่แม่นว่า อ่าสิอยู่ผู้เดียวแล้วสินอนหลับหั้นนะเนาะ
แม่นๆ
มีแต่รู้เมื่อมาแล้วก็ไห้หาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นเด็กน้อยเนาะ ก็ย้านหั้นแหละ ก็เลยพากันมาเว้านำกันสองคนอยู่นอกพี้แหละ
โดยแล้วก็น้องดีพร้อม ไปนอนอยู่บ่เมื่อคืนบ่ดี
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยตอนแรกก็บ่ได้คิดได้ว่าสิย้ายมาคือเก่าเนาะ
แม่นข้อยก็คิดว่าสิบ่ได้
เราก็บ่ได้คิด
สิบ่ได้ย้ายแล้วดีใจแบบ โล่งแล้วในอกนี่นะ
บัดสุดท้ายพอได้กลับมาคือเก่าพี่น้องเนาะกลับมาอ่าห้องมรสุม เพราะว่าเพิ่นย้ายไปวานนี้ก็คือแบบขาดออกซิเนาะ
แม่นเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็แบบยังบ่ดีขึ้นหลายหั้นนะแบบ
ก็เลยว่า แม่น
ยังอันนั้นอยู่หั้นนะ
หันใจบ่ออกนำพี่น้องเอ้ยแต่ก็ย้ายมาคือเก่าก็ใส่ออกซิคือเก่า แต่ว่าเพิ่นก็ช่วงนี้นะยังบ่ทันเมื่อยอยู่ก็พังไปหั้นแหละพี่น้องสิว่าจั่งใดเนาะ อืม
จั่งท่านหมอเพิ่นเบิ่งอาการต่อไป
ตอนแรกก็ก็บ่รู้ว่าเพราะหยัง แรกหมอเพิ่นก็เว้าว่าได้ยินทางเอื้อยแสงเพิ่นว่าแบบเพิ่นย้านติดเชื้อเนาะคือเพิ่นจั่งให้ย้ายออกนะ เพราะว่าอยู่อยู่ทางในน่ะมันหลายคนเพิ่นว่าจั่งซี้หั้นนะก็บ่รู้ว่าจั่งใดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนแรกก็พากันโล่งแหละพี่น้องว่าสิได้กลับแล้วว่าหมอเพิ่นก็ว่าอีกสองสามมื้อ เพิ่นว่า
ถ้าบ่มีอาการหยังก็กลับบ้านได้ป๊าทางนี้ดีใจ
แม่น บัดสุดท้ายเพิ่นว่าเนาะก็บ่ได้คิดเด้พี่น้องเอ้ยแต่ก็น้องเพิ่นน่ะสิว่าจั่งใด สิเว้าว่าดีขึ้นก็เราก็ตอบให้บ่ได้เนาะเพราะว่าเราก็ย้ายมาวานนี้หั้นนะจักสิเป็นจั่งใด
แม่น
แต่ก็ช่วงนี้นะยังบ่ทันเมื่อยบ่ทันหยัง อยู่ปกติ
เว้าเรื่องดีก็ดีอยู่หน่อยหนึ่งหั้นแหละ
โดย ก็มี
แต่ก็ยังบ่แข็งแรง
เอฟซี เพิ่นก็โอ้หลายท่านพี่น้องเอ้ยเนาะก็พากันแบบเพิ่นก็เม้นอ่าให้กำลังใจหั้นแหละก็บอกแนะนำให้ไปรักษาอยู่ฝั่งไทยเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เรื่องนี้ก็บ่รู้พี่น้องนำก็ต้องให้ปรึกษา ที่เพิ่นช่วยเข้ามาหั้นนะเนาะ อ่าผู้ใดเพิ่นช่วยเข้าแบบท่านใดก็มีแต่ปรึกษา นำเพิ่นหั้นแหละพี่น้องว่าเงินสิพอบ่หรือว่าจั่งใดก็บ่รู้ อยู่นี่ก็ค่าใช้จ่ายหลายเดะเนาะแต่ละมื้อ
แม่น
ทางแม่เพิ่นก็ว่ามื้อละล้านปลายสองล้านพี่น้องเอ้ยค่ายมค่ายาหั้นนะ จักสิว่าจั่งใด แพงแต่ละแต่ละสิ่งแต่ละอย่างก็ มื้อนี้ก็พากันมาคือเก่าพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมยามยามสวยๆก็ยังบ่มีไผมามื้อนี้
มีแต่เราสองคน
มีแต่เราสองคนนี่แหละ มาเยี่ยมยามมาให้กำลังใจทางแม่เพิ่นหั้นแหละ ทางลุงวงก็เผาน้องเพิ่นเบิดคืนพี่น้องจนบ่ได้หลับบ่ได้นอนหาก็มานอนยามเช้า ลูกสาวเพิ่น อยู่นำพ่อตลอดเวลาเด้ออันนี้เนาะ
แม่น
อืม
เมื่อวานนี้อยากนอนนำเอื้อยเด้ แต่ว่ามันบ่มีบ่อนนอนอยู่
อืมโดย
อยู่สามคนน่ะก็ย้านแหละเพิ่นยังแบบมานั่นนำอยู่
แม่นแล้ว แต่ว่าเพิ่นชวนน้องเมือเมืออยู่บ่เพิ่นบ่เมือนอนเรือนบ่
ชวนอยู่เพิ่นก็ว่าอยากเมืออยู่
อืมก็ย้านว่ารักษาบ่ได้หั้นแหละเนาะเด็กน้อย
ย้านเพิ่นอยู่เรือนแบบย้านผิดกันกับเอื้อยอยู่เรือนน่ะ
อืมโดย
แบบ
อืม
จักจักสิว่าแนวใดแบบดื้อเบิดทุกคนเลยหั้นนะ
อืมแม่นแม่น
ทั้งน้องละน้อยเพิ่นแฮ่งเต็กมัก
น้องเพิ่นก็ไห้แหล้วเนาะอยู่นำหมู่หลายคน อืม แต่ละมื้อเนาะอาการพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนไปเรื่อยๆวานนี้ก็พากันฮุบเครื่องฮุบของช่วยกัน <laughs> สุดท้ายพี่น้องเอ้ยจนเบิดคำสิเว้าเนาะ
แม่น
ก็บ่ได้คิดเลยได้พี่น้องว่าสิกลับมาพากันเว้ากับผู้วงว่าเออสิบ่กลับมาอีกแล้วบัดเมื่อบ่
สิเมือบ้านแล้วว่ะคนเมือบ้านแล้ว
เมื่อบ่ฮอดฮอดเมื่อบ่ฮอดฮอดมื้อหนึ่งเนาะ
แม่น
ได้ย้ายกลับคืนมา
เราเมือยังบ่หวิดส่ำนะแม่เพิ่นว่า
โดย
เออเมือหวิดหน่อยเดียวเลาเว้า
ได้กลับคืนมาคือเก่า
ยังเหี่ยวบ่ออกว่าเพิ่นว่า
ทั้งทั้งเหี่ยวบ่ออกแล้วก็ทั้งหันใจยาก หมายความว่าหันใจยากแล้วก็ทั้งเมื่อยเพิ่นจั่งใช้อ่าขาดออกซิหั้นนะเพราะว่าออกซิมันก็ช่วยหันใจเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าเด็กน้อยมันก็บ่แข็งแรงเลือดออกหลายแล้วก็ข้าวน้ำก็บ่ได้กินปกติเราหั้นนะ
แม่นมันก็สิบ่อันนั้นปานใด
โดยมันก็เลยเฮ็ดให้เราเมื่อยเราเพลียไปเบิดเลยหั้นแหละก็กลับมาทางเก่าโอ้ยได้แต่ให้กำลังใจพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อนั่นแหละน้องเพิ่นก็เห็น
บอกว่าเซาไวไวเซาไวไวบอกเพิ่น
หลายคู่หลายคนก็ดีใจอยู่ดอกบ่มีไผมาเยี่ยมยามนี่แหละแฮ่งสิเหงาเนาะอืมมานั่งอยู่ข้างนอกพี่น้องเอ้ยข้างในก็ย้านแบบอันนั้นอืม
ทางนี้ก็หาวแล้วคือว่านอนเบิดคืนเลยนะ
พากันมานั่งข้างนอกนี่ก็มาสองคนเราก็ยังบ่ได้กินข้าวเลยเนาะมานี่พี่น้องเอ้ยมาแต่เช้าแต่ละมื้อก็คือบ่ได้กินข้าวมีแต่มากินอยู่พี่
แม่น มีแต่ มีแต่สวยมื้อนี้แหละพี่น้อง
โดยมื้อนี้นะแบบว่าเรามาแต่ละมื้อแล้วเช้าเด้เนาะ
แม่น
ย้านตำรวจพี่น้องพากันมาแต่เช้าแต่เช้าบ่ได้สนนำแนวอยู่อยู่แนวกินฟ้าวมาก็อยากรู้ว่าอาการน้องเป็นจั่งใดเนาะ
แม่นแม่น
ก็ เอฟ ซี เพิ่นก็อยากรู้นำพี่น้องเอ้ย
ก็อยากอั่น ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งหั้นแหละว่าน้องเป็นแนวใด
อืมโดย มีแต่ฝากพี่น้อง เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ทางน้องเพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยก็ขอให้น้องเพิ่นเซาไวๆเนาะให้เพิ่นผ่านพ้นไปด้วยดี
มื้อวานนี้โล่งอกแล้วมามื้อนี้อุกใจอีกแล้ว
แม่นวานนี้แบบคิดอือป๊าสบายพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้มายากใจอ้อสิว่าจั่งใดมีแต่เราก็สิพากันไปหากินข้าวแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
หิวแล้วพี่น้องเอ้ยสวยแล้วยังบ่ได้กินอยู่ โดย โดยพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะโดยเอาสบายดีเด้อผู้วงเด้อ
สบายดี
สบายดีล่ะ โดยเอาพี่น้องในคลิปนี้ก็สิขอลาไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องจากคลิปนี้ก็ ต้องขอขอบคุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่รับชมคลิปเนาะตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องโดยจากคลิปนี้ไปแล้วเนาะสบายดีสบายดี